หนึ่งเฉดสีนะคะ ที่วันนี้นะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขอแนะนำคุณลูกค้าขาสีเขียวยอดตอง สีเขียวยอดตองสวยๆคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องผืนนี้ 690 บาท ผืนนี้ 690 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะผ้าไหมรุ่นนี้นะคุณลูกค้าจะได้รับนะคะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแถมให้ฟรี 1 ผืนมูลค่า 100 บาทแถมให้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผืนนี้สีเขียวสีเขียวยอดตองสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้กับสีเขียวยอดตองคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องลายจี้เพชรสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆเมื่อวานให้ดูให้ชมใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะที่นะคะคุณพี่เนยนะคะ เลือกซื้อเลือกรับนะคะ คุณลูกค้าอยู่จังหวัดกำแพงเพชรใช่ไหมรับสีเทาใช่ไหมรับสีเทาเงินไปแล้ว1ผืนวันนี้ค่ะ สีเขียวยอดตองสวยไหมผืนนี้สีเขียวยอดตองสวยคลาสสิกมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสีเขียว วันนี้เรามีอีกหนึ่งเฉดสีแนะนำคุณลูกค้าคะสีเขียวยอดตองสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ1ผืนวันนี้ 690 บาท 1 ผืนวันนี้ 690 บาท คุณลูกค้าก็จะได้รับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมให้ฟรีทันที 1 ชิ้นค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้ารับ 2 ผืนอย่างเช่นบอกว่าอุ้ยลายจี้เพชรสวยจังเลย แล้วก็เมื่อวานก่อนนะคะที่คุณพี่เนยเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นสีเทาใช่ไหมคุณลูกค้ารับ 2 ผืนเลยค่ะ วันนี้คุณลูกค้านะคะรับนะคะ ผ้าไหมสวยๆผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะ รับสีเทา 1 ผืน แล้วก็รับสีเขียวอีก 1 ผืนคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ค่ะ เรามีโปรคุ้มๆนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมให้ฟรี 2 ชิ้นค่ะ แถมให้ฟรี 2 ชิ้นนะ คุณลูกค้าขาไม่พอแค่นั้นนะวันนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุง ผ้าสำหรับนำไปตัดกระโปรงแบบนี้ที่ราคาผืนละ 690 บาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ นี่เลยค่ะ กระเป๋าสุดปังของเราคุณลูกค้าขากระเป๋าปังๆของเราแถมให้ฟรี รับของแถมไปถึง 3 ชิ้นแบบนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจรับนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยลายแพรวาลายจี้เพชรลายพิกุลแก้วคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย ที่ราคาผืนละ 690 บาทนะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ชิ้น 2 ผืนวันนี้คุณลูกค้ารับไปเลยค่ะ ของแถมทั้งหมดนี้เลย 3 ชิ้นค่ะ ของแถมทั้งหมดนี้เลย 3 ชิ้นมูลค่า 300 บาทแถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะเลือกซื้อเลือกรับแค่ผืนหนึ่ง1ผืน 690 บาทได้เลยคุณลูกค้าขาทางร้านของเราก็แถมเหมือนเดิมคุณลูกค้าขามีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนมูลค่า100 บาทแถมให้ฟรีทันทีด้วยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะกับงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆรุ่นนี้ค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยผืนนี้สีเขียวยอดตองผืนนี้สีเขียวยอดตองลายสวยคมชัดมากๆมัดหมี่ลายจี้เพชรคุณลูกค้าจ๋ามัดหมี่ลายจี้เพชรสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ1ผืน690 บาทนะคะ1ผืน690 บาทหรือว่าจะเลือกซื้อเลือกรับ2ผืนในราคา 1,380 บาทแต่ของแถมจุใจมากๆคุณลูกค้าคะของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะให้ไปเลยถึง3ชิ้นค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจรับโปรคุ้มๆวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลน2ผืนไม่พอแค่นั้นคุณลูกค้ายังจะได้รับกระเป๋านะคะใบใหญ่ๆกระเป๋าใส่โทรศัพท์ลายไทยสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีเพิ่มเติมอีกด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอยากได้ผ้าไทยลายไหนอยากดูอยากชมเพิ่มเติมแอปพลิเคชัน Line ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราขออนุญาตส่งรูปให้ดูให้ชมผ่านทางแอปพลิเคชัน Line นะ 0890416008 เบอร์โทรเบอร์นี้คุณลูกค้านำไปกดเพิ่มเพื่อนค่ะกดเพิ่มเพื่อนนะคุณลูกค้าค่ะด้วยหมายเลขโทรศัพท์และใส่เบอร์โทรเบอร์นี้ไปได้เลยหรือว่าตอนนี้นะคะคุณลูกค้ากำลังรับดูรับชมนะคะ ทางโทรทัศน์ทางทีวีใช่ไหมคุณลูกค้าดูทาง สมาร์ททีวีหรือว่า Google TV คะเข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะทุกยี่ห้อเลยนะคะโทรทัศน์ทุกยี่ห้อเลยนะคะแล้วคุณลูกค้าก็ดูว่านะคะสามารถรับสัญญาณนะคะ Wi-Fi ได้หรือเปล่าอย่างเช่น Smart TV Google TV แบบนี้ค่ะนะคะหรือว่านะคะตอนนี้กำลังดูในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต iPad นะคะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าดูในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคุณลูกค้านะคะเห็นนะคะ QR code ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถนะคะนำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน Line แอปเขียวตัว L ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถนำมากดเพิ่มเพื่อนค่ะเพิ่มเพื่อนด้วย QR code สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะส่งรูปเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามกับแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งรูปให้เลือกเพิ่มเติมเพราะว่าลายจี้เพชรมีหลายสีมากๆลายจี้เพชรมีหลายสีมากๆนะคะเมื่อวานที่นำมารีวิวก็จะเป็นสีเทาเงินผืนนี้จะเป็นสีเขียวยอดตองคุณลูกค้ารับผืนไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทรับโปรคุ้มๆคุณลูกค้าคะเพราะว่าถ้าซื้อ1ผืน690 บาทนุ่งก็มีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมากโคนแถมให้ฟรี1ผืนแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้ารับ2ผืนเพราะว่าจะไปใส่งานบวชกับงานแต่งใช่ไหมมี2งานพอดีคุณลูกค้ารับไปเลยค่ะโปรคุ้มๆรับไปเลยของแถม3ชิ้นค่ะคุณลูกค้าคะดังนี้ตามที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้มีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนุ่มๆ2ผืนไม่พอแค่นั้นยังมีกระเป๋าปังๆสีแดงนะคะไว้ใส่นะคะต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ